โอ้ยละเงิดออกรถมากะสะใภ้มีความสุข happy ไปติงแตกบอกว่านะ คนออกก่อนมา Copy คนทีหลังสิได้ พี่น้องค่ะ ติงเอ๋ยมาฟังเด้อดูเหมือนจะออกรถแข่งกัน อดสงสัยไม่ได้ว่าซั่นว่าต้องมีหนอนบ่อนไส้นะอยู่ในบ้านแม่นะคะคอยรายงานข่าวเคลื่อนไหวให้ฝั่งโน้นตลอด รู้สึก ทำอะไรก็จะช้าไปกว่าฝั่งนู้นตลอด เหมือนเขาจะรู้ความเคลื่อนไหวของเราตลอดเวลา เขาก็จะสร้างสถานการณ์สร้างดราม่าทำร้าย ตลอดเวลาว่าซั่นออกรถแทนที่ภาคภูมิใจ ดีใจไปนำเขามีความสุขกับเขาพัดว่า อันคำว่า Copy เนี่ยมันต้องคนออกทีหลังไป Copy คนทางหน้าเด้ บ่แม่นคนออกก่อนมา Copy คนทางหลังเด้รถมีตั้งร้อยพันยี่ห้อ เนาะ เขาสิไปออกหนังก็อีเป็นอย่างรถยี่ห้อนี้เขาก็มีเป็นร้อยพันคัน ทำไมบ่ไปบอกคนเจ้าของอ่ะ นะ เอายี่ห้ออื่นแม่สิได้บ่มาทับเขา แล้วมามองว่าคนออกก่อน Copy คนทีหลังทีเนี้ยโอ้ยเอาสมองได้มาคิดเนาะติงแตกเอ้ย อันหนอนบ่อนไส้น่ะมันมีกันทุกทีฮะล่ะให้สังเกตดีๆนะ แต่ว่าไส้ดีหรือไส้ร้ายอันนี้เต้ นะ อันนั้นเข้ามาหวังร้าย แต่พัดว่ามาเจอความดี ดีแพ้ภัยก็เลยหายต่อมมันวะอันแต่เพราะว่าเพิ่นท่านไว้ นะตอบซัดๆหนอนบ่อนไส้น่ะมีอยู่แล้ว งั้นบ่มีออกมาแบบนี้หรอกนะ แต่พัดว่ารถนี่เต้เอาไปรวมกันได้จังใดพี่น้องขา คนออกก่อนนะ เอาความคิดว่าเต้มา Copy คนออกทีหลังนี่เงิดคักโอ้ยอยากหัวให้ลูก แตกเด้เนาะ <laughs> ยายไปเรียนไหมเฮ้ยนะเฮ้ยบ่ทันโลกเจ้าอ่ะ